อย่าเฝ้าหนีเด้อพี่น้อง
อ่านรถเฮ็ดจังได สู้เด้อน้องขอเป็นแรงใจให้ ส่งความห่วงใย จากใจคนเคยร่วมหวัง
เจ็บปากเนี่ย
หูว่าอ้ายหักเขา สองเฮาจึงแยกกันยางหมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้างแต่ยังคือทอดบ่
แดด
เศร้า เพื่ออายบังเอิญเผชิญความมน มีความวุ่นวน กวนใจจนทำให้เหงา ต่อสายมาเด้อบ่ต้องอายบอกกับแฟนเก่า มือถือยังมีชื่อเจ้า แม้เราเลิกกันนานที หากเขาเป็นต่างอย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงถูกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อ คนดี แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนย่ำยี อายเสียน้ำตาหลายทีเพราะเขาเริ่มบ่ซื่อ ต่อใจ ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงไม่ เหมาะ คือว่าละเนาะ เรื่องของเขาบอกลา ก้าวกาย หากมือได้เขา ทิ้งง่ายไปมีผู้ใหม่ ให้เฝ้าโทรมาเด้ออาย ยังใส่เบอร์เก่า อยู่เด้อ อยู่น้ำกันกันย่องกันลูก
เสียงก็ดีหน้าตาก็ดี
ครับ
เสียที่แต่พอใส่ดีจ้าเปียไปหน่อย
ใส่อยู่เด้อ
ใส่อยู่เนาะ
มาอีกแล้วให้น้องแอน 1,000 บาท
ขอบคุณค่ะ
บอกดีๆเดี๋ยวทั่วลงเจ้า จากพี่จอนเนี่ยนะครับ
ขอบคุณพี่จอนค่ะ
เว้าเล่นเว้าเล่น
หากเขาเป็นต่างอย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงถูกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อ คนดี แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนย่ำยี อายเสียน้ำตาหลายทีเพราะเขาเริ่มบ่ซื่อ ต่อใจ ห่วงเด้ออยากเจอแต่ค ไม่มอง คือว่าละเนาะ เรื่องของเขาบอกลา ก้าวกาย หากเมื่อได้เขา ทิ้งง่ายไปมีผู้ใหม่ ให้เฝ้าโทรมาเด้ออาย ยังใส่เบอร์เก่า อยู่เด้อ บ่ว่าสิเป็นจังใดบ่ว่าสิลดสถานะกันซ้ำใดแต่ว่าอยากให้ฮู้ว่ายังใส่เบอร์เก่าอยู่เด้อ เบอร์บอสโจ
0619393915นี่อุ้ยคิดพอเก่าๆตะกี้ คิดพอมิวสิกตายอรไทยดังไหมแต่นั้นยุคกรุงเทพเนาะโอ้ยคักเลยเอาฟังครับ
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆกอดกระเป๋าใบเดียวติดกายกราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลายลาทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัยชายคาป่าปูน เอาแรงเป็นทุน สู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำก่อความหวังบนทางเปื้อนฝุ่น สังคมเมืองใหญ่ ขาดแคลนน้ำใจเจือจุนใช้ความอดทนเติมทุน ให้ยืนสวย ทุกวัน อยู่เมืองสวรรค์แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้เพราะใจเหมือนดอกหญ้าบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้นแต่ก็บานได้ทุกเวลา หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆแต่ใจสาวก็ได้ราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกหญ้าถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้าน เรา ขอส่งผลงานเพลงนี้เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ไกลบ้านนะคะแล้วก็เหตุงานบ่ว่าสิเป็นต่างประเทศหรือว่าสิอยู่ในประเทศไทย ขอให้พี่น้อง มีกำลังใจให้พี่น้อง มี แรงใจต่อสู้กับทุกๆปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆแต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกหญ้าถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้าน เรา ขอบคุณค่ะ
เอาจังสี่ซะ เสียงดีไปไปขี่เสหน้าไอ้ก่อนไป ก่อนเขาสิถมมืออื่นมือนี่
น่าอยู่ใส่จ้ะ
ไปขี่เสหน้าก่อนไป
โอ้ย
หนูล่ะค่ะบอส
ฮะ
ให้หนูขี่น้ำบอ
ตัว
ค่ะ
พ่นไปขี่อยู่กลางทุ่งพุ่นน่ะ อยู่กลางทุ่งโคกน้องเมงน้องแสงพุ่นอย่ามาไกลหน้าไอ้
หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆ
สิไปสวมกางเกงยิ่งกางเกงลิงทางไหนก็ไปสวมรถ
เอาเสียงหนูบ่ได้เลยติค่ะบอส
โอ้ยบ่สองมาตรฐานแต่ไหนมึงผู้หนึ่งนะอุญุอาญาอยู่เว้ย
ยายอยู่บ้านนอก
มึงสูสายใจมึงปั่นเขามึงแอนออดีเขาเนี่ยมึงเจ้าของเนี่ยอืดหืนอาดหาด
เอา กะคันผู้งามก็ได้เป็นนางเอกแล้วล่ะเนาะ
เกิดมาพอก็แม่หยอกเทียวบ่ให้ถามเนี่ย
โว้ยแล้วหยอกดูกระดอ
เราใส่หยังหยอก
บักเสียม จ้ามาได้ตกเย็นต่ำพุ่นแล้วค่อย หาเว้าเนาะ แม่หยอกแห้ง พอกับแม่บ่หยอกว่าตาบอดหยอกหนูกันดีใจแล้วล่ะค่ะ
เออย่างหน่อยบอดก็หยอกอยู่ได้ละเนาะ
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเขาใส่ลูกชิ้นไหนอยู่บ่
โอ้ยหมูก้อนเนี่ยหกลูกค่ะ
ป้า
ได้หกลูกได้ซีนอีกพิเศษอีกได้ท่วงงอก
ด
คู่เอาคัน
โอ้ลืมคืดพ่ออันพี่ลุงนภาว่าไปหยอกน้องลืมคืดพ่อแฟนครับเพื่อนหลายหลงปากเบาแห้งจะหน่อยเดี๋ยวด่ามาก็อีกมันบ่เดี๋ยวด่ามาข่อยลงอีกลงข่อยอีก
โอ้ยเดี๋ยวหนูซอย
เพื่อนไม่แห้งตัวช่วงนี้
ผู้ใดค่ะ พี่ลุงบ่ค่ะ
เจ้านั่นละ
คอยนะมาแห้ง
แมน
กินโต
จ้า
โอ้ หน้าหนาวนี่โอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงเลยเลี้ยงอาบน้ำ <laughs> อันแขนไล่แขนด่างอยู่นี่นี่บ่แม่นอย่างนี้เป็นน้ำน้ำเด้อค่ะ
เตี้ยน้ำมันแพงนี่บ่
ค่ะ
น้ำบ่ดีบ่
บ่แม่นน้ำบ่ดี
เป็นหยังค่ะ
น้ำบ่อาบ
<laughs> เสื้ออยู่อันนี้แต่หนาฮ้อนแล้วก็ยังบ่อาบเนาะ ส่วนหน้าหนาว
พุ่น
พ่อข่อยนั่งอยู่นี่คือจามดู
ปุ๊กลุกเธอคือที่หนึ่งโอ้แอนอรดีโอ้ย
โอ้ย
ที่หนึ่งคือเธอแอนอรดีมันปุ๊กลุกอันแรกไหม
เอาก็ยังมีอยู่ปุ๊กลุกน่ารักว่าสั่นบอสคนยังมีอยู่เห็นบ่นั่นน่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ
ชอบแอนมาก
ค่ะ
บัญชีอะไรเสื้อขาวค่ะควายเป็นหมันนี่อยากควายเป็นหมัน
โอ้บัญชี
ปุ๊กลุกน่ารักกำลังใจค่ะแอนอรดี